สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถครอบครัวนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้นะคะลูกค้า Hyundai New H วัน นะคะ สองจุดห้า Deluxe DAIMON ค่ะ ตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาในราคานะคะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีน้ำตาลนะคะ กับตัวโฉมกระจังหน้าไดมอนด์นะคะ หรือว่าตัวโฉมกระจังหน้าเพชรนั่นเองนะคะอ่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดตารางนะคะ จะมาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ อันนี้สภาพรถเดิมๆจากเจ้าของเก่านะคะ รถบ้านนะคะเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางค่ะ เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ ขอบ สิบหก ออกโรงงานค่ะ ตัวกระจกเขานะคะก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านข้างเนาะแล้วก็มีตัวกล้องมองข้างให้ด้วยนะคะ ในส่วนของมือเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวสีน้ำตาลของตัวรถนะคะตัวนี้อาจะออกเป็นสีน้ำตาลดำๆหน่อยนะคะ ลูกค้าสำหรับ คันนี้นะคะ ภายในเขาก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัวกระจกนะคะเป็นออโต้นะคะ แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ ตัวประตูสามารถสไลด์ไฟฟ้านะคะออโต้จากตัวรถได้เลยนะคะ แล้วก็ มีปุ่มการลื่นเท่าไหร่การลื่นสะบัดให้ด้วยนะคะ ทางด้านของตัวพวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็ รับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็มีตัว cruise control ปรับความเร็วคงที่นะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อ่ะมาต่อกันที่ตัวหน้าจอนะคะเป็นทัชสกรีนนะคะสำหรับตัวอ่า ตัว Deluxe เขาจะมีเป็นตัว Navigator ออกศูนย์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะได้เป็นออโต้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีตัว Wireless Charger ให้ด้วยนะคะสำหรับตัวอ่าใหม่นะคะ ตัวอ่าปีใหม่ๆแบบนี้นะคะ ตัวประตูก็สไลด์นะคะ ไฟฟ้าจากตัวรถนะคะได้หรือว่าจากแผงควบคุมเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ภายในก็จะได้เป็นรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้ค่ะลูกค้า ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ด้านบนนะคะก็จะมีในส่วนของจอกลางให้นะคะสำหรับผู้โดยสารเนาะเอาไว้ดูหนังฟังเพลงกันได้นะคะ อ่ารถสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ ตัวด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ ตัวนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะคะ ในส่วนของอ่าฝาท้ายนะคะตัว อ่าตัว HYUNDai นะคะเขาจะเป็นตัว manual อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเปิดมือนะคะ นี่นะคะ สภาพนะคะ ตัวรถสวยงามมากๆนะคะ มีแอร์ราวให้รอบคันนะ แล้วก็ตัวเพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนนะคะอ่าเจ้าของเก่าดูแลรถค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า นะคะดีเซลนะคะสำหรับตัว HYUNDai นะคะ ลูกค้า ได้เป็นรถตู้นะคะในราคาประหยัดนะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะคือไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ภายในของเขานะคะ ลูกค้านี่นะคะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ สามารถ มีคันนี้คันเดียวไปไหนมาไหนได้ทั้งครอบครัวเลย ลูกค้าไม่ต้องเอาไปสองสามคันนะ ประหยัดน้ำมันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆนะที่หยกได้รีวิวไว้นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสายโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ